สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันอังคารที่ สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามีข่าวเสริมทัพของทีมต่างๆมาฝากกัน และเรายังมีการอัปเดตความคืบหน้าของข่าวต่างๆที่ได้เคยนำเสนอมาแล้ว นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกด้วย แต่ก่อนอื่นเรามาดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงเล่นสามรายการ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์ ฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบแรก และฟุตบอลอุ่นเครื่องระดับสโมสร ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มเล่าข่าวแรกกันที่ทีมเลสเตอร์กันก่อน ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมเลเวอร์คูเซนเพื่อขอยืมตัว อดัมฮาโลแซตนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเช็ก อายุ ยี่สิบสอง ปีของทีมเลเวอร์คูเซน เพื่อให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สัญญายืมตัวในครั้งนี้ มีเงื่อนไขซื้อขาดที่ ยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นราคาที่รวมค่า add-on แล้ว รวมอยู่ในสัญญายืมตัวในครั้งนี้ด้วย แต่เงื่อนไขซื้อขาดจะใช้ได้ในกรณีที่ในฤดูกาลนี้ทีมเลสเตอร์สามารถรอดตกชั้นได้เท่านั้น ตอนนี้ก็เหลือแค่การเจรจาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะ ซึ่งตอนนี้กำลังมีการเจรจากันอยู่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเวสต์แฮม สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ตัดสินใจที่จะเปิดตัว อารอนวาบิซาก้านักเตะแบ็คขวาชาวอังกฤษ อายุ ยี่สิบหก ปี อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นักเตะได้ย้ายมาจากทีมปีศาจแดง manchesterunited ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ นักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมขุนค้อนนานถึง ห้า ปีด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิล ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ Exclusive ว่า ตอนนี้ผู้บริหารของทีมฟุตบอลชาร์ลอตทีมในลีกประเทศสหรัฐอเมริกา อยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษแล้ว เพื่อทำการเจรจาเพื่อขอคว้าตัว มิเกลอันเมรอนนักเตะมิดฟิลด์ของทีมนิวคาสเซิล เพื่อให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมชาร์ลอต ฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่า ภายหลังจากที่มีการเจรจาเบื้องต้นกับทีมนิวคาสเซิลแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ทีมชาร์ลอตจะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปได้ ตอนนี้ตลาดลีกประเทศสหรัฐอเมริกาเหลืออยู่อีกแค่สองวันเท่านั้นก่อนปิดตลาด และฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่า ตอนนี้ทีมนิวคาสเซิลเริ่มมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า พวกเขาจะสามารถคว้าตัวมาร์เกฮีนักเตะกองหลังของทีมคริสตัลพาเลซได้สำเร็จ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า มาตินซูบิเมนดี้นักเตะมิดฟิลด์ของทีมระอัน โซซีดัก ได้บอกปัดปฏิเสธที่จะย้ายเข้ามาร่วมทีมหงแดงเรียบร้อยแล้ว และทางนักเตะได้มีการบอกการตัดสินใจของเขาให้กับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการสโมสร liverpool ได้ทราบแล้วด้วย ทางด้านผู้สื่อข่าวสายหงแดงหลายๆสำนัก ได้รายงานตรงกันว่า หลังจากที่ทีมหงแดง พลาดที่จะได้ตัวซูบิเมนดี้แล้ว พวกเขาอาจจะตัดสินใจที่จะไม่สนใจที่จะซื้อตัวนักเตะมิดฟิลด์เบอร์หกอีกต่อไป เพราะพวกเขายังมี ไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ หรือแม้แต่วาตารุเอนโด ที่พอจะเล่นตำแหน่งเบอร์หกได้ อีกหนึ่งข่าวของทีมหงแดง ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสร liverpool กำลังมีการพิจารณาอย่างจริงจังที่จะซื้อตัว จิออจิมามาดาชวิลีนักเตะผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจีย อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมบาเลนเซีย เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมหงแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ และทางทีมหงแดงได้มีการเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของนักเตะรายนี้แล้วด้วย ค่าตัวของนักเตะรายนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโร และจากแผนงานที่ทีมหงแดงวางไว้ ถ้าหากพวกเขาซื้อตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมจริง พวกเขาจะปล่อยให้ทีมอื่นๆยืมตัวไปใช้งานก่อน ข่าวสุดท้ายของทีมหงแดง สโมสรเบรนท์ฟอร์ดทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ตัดสินใจที่จะเปิดตัว ฟาบิโอ คาวันโยนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมหงแดง อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นักเตะได้ย้ายมาจากทีมหงแดง ด้วยค่าตัวรวมทั้งแพ็กเกจ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ อีกทั้งยังมีเงื่อนไขแบ่งกำไรการขายนักเตะในอนาคตอีก สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีม liverpool อีกด้วย นักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมเบรนท์ฟอร์ดนานถึง ห้า ปีด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea เป็นข่าวอัปเดตความคืบหน้าของการแลกเปลี่ยนกันระหว่างทีม chelsea และทีมตราหมี จากการที่เมื่อวานนี้ทางช่องของเราได้มีการรายงานไปว่า ทีมแอตเลติโกมาดริดกับทีม chelsea มีการแลกดีลกันระหว่างคอนอร์กัลลาเกอร์นักเตะทีม chelsea และซามูโอโมโรเดียนนักเตะของทีมตราหมี ซึ่งในภายหลังดีลของซามูได้ล่มลงไป และได้มีการนำชูอัลฟิลิปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้แทน ล่าสุดแมตต์ลอผู้สื่อข่าวสาย chelsea ได้รายงานว่า สาเหตุที่ดีลของซามูโอโมโรเดียนได้ล่มลงไป นั่นก็เป็นเพราะว่าซามูตรวจร่างกายไม่ผ่าน และเมื่อซามูตรวจร่างกายไม่ผ่านแล้ว ทีม chelsea จึงขอไม่ซื้อตัวซามูแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอเปลี่ยนเป็นเจ้าของนักเตะร่วมกันแทน ซึ่งทางทีมตราหมีได้บอกปฏิเสธที่จะเป็นเจ้าของนักเตะร่วมกัน ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ทีม chelsea ได้ให้ทางคอนอร์กัลลาเกอร์ที่ในตอนนี้อยู่ที่ประเทศสเปนมาได้ ห้า วันแล้ว ให้กลับมาที่ chelsea เพราะการเจรจายังตกลงกันไม่ได้ แต่การเจรจาก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ต่อไป การเจรจายังไม่ล่ม เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้หามาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ